บินไทย Asiana Air EVA เราก็สามารถเลือกใช้เล้าของ Asiana หรือเล้าของ Singapore Airlines ได้ทุกคนจะพาทุกคนไปรีวิวเล้าแบบสั้นๆดีกว่านี่ข้างในหรูมากทุกคนก็จะมีโซนโต๊ะส่วนตัวเลยอืมมันเข้าดีเลยเวียนด้วยนะฮะเป็นมาสเตอร์ member ของเครือ Star Alliance เนี่ยเขาที่เป็นของ Asiana นะฮะเป็นส่วนตัวมากๆพาไปดูอาหารเขากันฮะเรา Airbus สามสามศูนย์ สามร้อยทุกคนแล้วก็มีหน้าพยศอันเนี้ยบริการชั้น economy ค่ะเรา backdrop ตรงนี้โอ้ยเป็นยูน Korea ค่ะกระเป๋ากันครับว่ามีอะไรน่าทานก๋วยเตี๋ยวเนี้ยมาก เจ็ดแปดเจ็ดแบบสามารถ full body เลยมี Wi-Fi ให้ด้วย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ไต้หวันโดยใช้สายการบิน EVA หลาย ๆ คนเนี่ยทักมาเยอะมากว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะรีวิวสายการบิน EVA บ้างครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่เราได้ไปไต้หวันเป็นแบบทริปแรกของปีเลยทุกคน คิดว่าเครื่องบินเนี่ยจะใช้เป็นเครื่องบินลำใหญ่นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเดินทางออกจากเกาหลีเนี่ยเราจะไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ E นะฮะ ทุกคนได้มาแล้วครับเราเช็คอินเป็นคนสุดท้ายตายแล้วเดี๋ยวเรารีบเข้าไปดีกว่าอ่าเราก็ผ่านตมเป็นที่เรียบร้อยทุกคนสำหรับใครที่ต้องการทำ tax refund ในสนามบินอินชอนเนี่ยให้มาทำที่ gate ยี่สิบแปดทุกคนก็จะมีช่องที่เขาทำ tax refund อยู่นะคะทุกคนสำหรับคนที่อยากจะเข้าเล้าเนี่ยแถวๆ gate ยี่สิบแปด เออไม่ใช่สิแถวแถว gate ยี่สิบเก้าอะไรก็จะมีเล้าอยู่ข้างบนนะคะสำหรับใครที่มีบัตรเอ่อ พี พี หรือบัตรอะไรต่างๆนะคะก็สามารถมาเข้าเล้าตรงนี้ได้ ส่วนของเราเนี่ยก็เป็น member ของ Star Alliance นะคะ Star Alliance ก็จะมีเครือของการบินไทย Asiana Air EVA เราก็สามารถเลือกใช้เล้าของ Asiana หรือเล้าของ Singapore Airlines ได้ทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปรีวิวเล้าแบบสั้นๆดีกว่าเพราะเวลาเราไม่เยอะนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนหมุนสองเรานะคะ เรามาที่เรา Singapore Airlines ก่อนเขาบอกว่าอาหารเลิศกว่า นี่ Silver Kiss เรานะคะเปิดปิดของเรานะ ข้างในหรูมากทุกคน ตึงๆข้างหน้าก็จะมีโซนโต๊ะส่วนตัวเลย คือเราที่เนี่ยเขาจะมีบาร์แบบทำค็อกเทลทำอะไรตรงกลางด้วยเลิศมากอาหารก็จะเป็นขนมปังครัวซองต่างๆนะคะ แล้วก็สลัดสลัดมีเป็นแบบทูน่าด้วย อ๋อ เป็นไส้กรอก อาหารมันก็เริ่มหมดแล้วนะ อันนี้น่าจะเลิศแกงกะหรี่เอ้ยมันเหมือนมัสมั่นเลยน่าจะเลิศชิมอันนี้ดีกว่าสามารถสั่งกาแฟสั่งอะไรตรงนั้นได้ทุกคนแต่เราไม่กินกาแฟเดี๋ยวเรากินเป็น ginger ale ดีกว่าชอบ ginger ale มาก ก็ได้หยิบมาได้เลยนะคะเราสั่งแบบข้าวต้มมาทานแบบแอบแอบเพราะว่า อืมข้าวต้มปลาข้าวไข่เจียว อืมอร่อยอืมรสชาติดีเลย อืมสรุปมันคือแกงมัสมั่นมีโซนแบบ K-Beauty Experience ด้วยนะคะเป็นมาสก์หน้า ดูสิหรูหรามากอลังการสุดๆจะมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ โอ้สะอาดมาก อิ่มแล้วทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะพาไปแพรที่เราเอชนากันต่อนะฮะสำหรับท่านใดที่เป็น Gold Member ของเครือ Star Alliance เนี่ยสามารถเข้าได้ทุกเล้าที่เป็นเครือของ Star Alliance นะคะทุกคนคือดีมากๆ อย่างที่ไทยที่เราไปใช่ปะคือเล้าที่ไทยของเครือ Star Alliance มีเยอะมาก เช่น การบินไทย EVA Turkish Air สิงคโปร์ดีมากๆ จริงๆนะถ้ามีเวลานะคะ ใครมาสนามบินเร็วๆเนี่ย ถ้าอยากทัวร์เล้าเนี่ย ไปทัวร์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น Gold เล้าของเอเชียนานะคะ ตรงนี้เลย เข้ามาก็จะเจอเจอโซนห้องน้ำก่อนเลยนะคะ นี่เป็นโซนบาร์นะทุกคน นี่ค่ะเป็นส่วนตัวมากๆ จะมี private zone ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารนะคะว่าอาหารที่เนี่ยจะเลิศจะปังเปล่า โซนอาหารนะคะก็จะมีเกี๊ยว เกี๊ยวหมู ข้าวผัด ผัดผักเห็ด นี่ scramble egg นะคะไข่คน ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวก mushroom ซุปเห็ดต่างๆนะคะทุกคนซีเรียลตรงนี้ด้วย มีโซนปิ้งขนมปังด้วย มีใครที่ชอบมาม่านะคะเราสามารถหยิบมาม่าเนี่ยไปกินไปกินได้เลยนะคะชินรามยอนแต่แนะนำอันนี้อร่อยกว่า ชินรามยอนนี้อร่อยที่สุดอันดับ signature เลย ก็จะมีตรงน้ำสามารถหยิบชิมได้เลย บรรยากาศแบบเกาหลีเกาหลีนะทุกคนน่ารักมากๆอ่าหล่อนะ ซูมไปที่ผู้ชายเนาะไปจ้าทุกคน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 วันนี้นะเราใช้ Airbus สามสามศูนย์ สามร้อย ทุกคน นี่ก็จะเป็น Safety ตัวนี้ก็จะเป็น Sky Shop นะช้อปปิ้งใครอยากช้อปปิ้งช้อปปิ้งได้เลยอาหารมาแล้วนะครับทุกคนเขาก็ให้เป็นทิชชู่เปียกนะฮะแล้วก็ช้อนช้อนที่เนี่ยเขาจะให้มาเป็นช้อนแบบช้อนสแตนเลสคือลงทุนดีมากๆเลยอย่างสายการบินบ้านเราก็จะเป็นพลาสติกเนาะแล้วก็จะมีขนมปังมาให้ด้วยนะแล้วก็สลัดก็คือซีลมาให้อย่างดีอาหารก็จะเป็นนี่นะคะผัดมักกะโรนีน่าทานมากๆเลยมักกะโรนีไก่เลือกเมนูไปได้มีเมนูเดียวนะฮะเดี๋ยวจะไปรีวิวห้องน้ำกันนะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างห้องน้ำแบบห้องน้ำกว้างมากทุกคนก็คือไม่ได้กว้างขนาดนั้นแต่ก็ได้อยู่นะฮะกระทัดรัดดีเฮ้ยมีดอกเอ่อกล้วยไม้ให้ด้วยจะบอกว่าพยศอันเนี้ยถ้าเป็นสายการบินไทยเนี่ยจะมีบริการในชั้น First Class นะคะแต่ถ้าเป็นสายการบิน EVA เนี่ยจะบริการชั้น Economy ค่ะทุกคนที่นี่คือลงทุนมากในสายการบินนี้นะห้องน้ำสวยมากตอนนี้ก็กำลังใกล้จะ land แล้วครับอีกยี่สิบนาทีเขาก็ให้เก็บของแล้วก็เตรียมตัว ไฟเต็มเลยทุกคน เสร็จแล้วทุกคนกับการรีวิวแบบรีวิวเหมือนไม่ค่อยได้รีวิวเนาะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวอัดเต็มตอนขากลับทุกคนเดี๋ยวขากลับเนี่ยเราจะพาไปดูเรา อี วี เอ ในสนามบินเถาหยวนด้วยนะคะอย่าเพิ่งหนีนะอย่าเพิ่งหนีดูต่อดูต่อ ขากลับนะคะสามารถสามารถเช็คอินที่สถานีไทเป Main Station ได้เลยทุกคนเราเช็คอินออนไลน์มาแล้วเราก็จะไปโหลดกระเป๋ากันนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาคอยเช็คว่าชื่อกับ boarding pass เราตรงไหมแต่ว่าเราต้องเช็คอินออนไลน์ในเว็บมาก่อนนะคะทุกคนหรือไม่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เช็คอินออนไลน์ในเว็บเนี่ยสามารถมาเช็คอินได้ที่เครื่องเช็คอินเลย เจอเครื่องนี้เลยทุกคนสายการบินที่สามารถเช็คอินได้นะคะก็จะมี Air China
Mandarin Airlines Eva Air Uni Air นะคะ อันนี้น่าจะเป็น Cathay Pacific Starlux นะคะจะมี
มีสายการบินแค่นี้ที่สามารถเช็คอินได้ แล้วก็จะทำตามขั้นตอนไปเลยนะทุกคนก็จะเข้ามาตรง
โอเค
self bag drop ตรงนี้ง่ายมากเลย เราจะมาเล่นเครื่องกันนะคะว่าทำยังไงได้บ้างตาดานให้กดเป็นภาษาไทยได้เลยนะฮะยืนยันความปลอดภัยก็เอานี้ได้เลยปุ๊บเสร็จแล้วก็คือเขาจะให้สแกน boarding pass ตรงนี้ boarding pass ปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าวัตถุอันตรายมีไหมยืนยันไปอินชอนถูกต้องได้กับกับหน้ากระเป๋าตอนนี้ สิบห้ากิโลจุดสามข้อมูลถูกต้อง จากนั้นพิมพ์ป้ายอ่าแล้วเขาก็จะมีป้าย tag ออกมาให้ ดีมาก เลิศมากทุกคนก็ขึ้น priority แบบนี้มาให้เลยนะคะว่าเราเป็น priority จริงๆ ติดสายกระเป๋าถูกแล้วไม่ถูกต้อง โอเคใช่ โอ้เลิศอ่ะ แบบใหม่ พี่แป้งเทคโนโลยีชีดีจริงๆเนาะ ไปละอันยังอู้แล้วก็เตะปึ้งไปเลย เลิศ See you in Korea ค่ะกระเป๋า ได้รับใบเสร็จก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มารอดูกระเป๋าตรงนี้นะคะว่า ห้า นาทีว่ากระเป๋าเราจะต้องมีเอ็กซเรย์ ซี ที สแกนเอ็กซเรย์ตรงไหนอีกไหมนะคะ เขาจะเอาให้เอาใบเสร็จเนี่ยสแกนตรงนี้อีกรอบหนึ่งว่ากระเป๋าเรามีปัญหาไหมนะคะ ละเอียดมากเลยเนาะถือว่าดีมากสะดวกสบายมากเลยค่ะพี่ ใช่ นี่ tag ของเรานะคะ แล้วก็ tag เราสแกนตรงนี้เลย เลิศเว้ยคุณลุงช่วยให้คุณน้าช่วย โอเค thank you finish เสร็จแล้วเราจะมาซื้อตั๋วไปที่สนามบินกันทุกคนง่ายๆเลย touch screen มีภาษาไทยด้วย เลือกภาษาไทยไปเลยค่ะ เราเลือก Terminal สอง กด ร้อยห้าสิบ ใส่เหรียญไปเลยจ้า แล้วก็ แล้วก็เหลืออีกร้อยหนึ่ง ให้มันกินไปเลยค่ะร้อยหนึ่ง นี่
กำลังออกตั๋ว
ตั๋วสะดวกสบายมาก นี่ตั๋วก็จะเป็นเหรียญ ทาดา โอเค ที่เราเช็คอินออนไลน์ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปที่เรานะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเราของ Eva Air ว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่มี Hello Kitty ด้วย อันนี้น่าจะเป็นแบบเครื่องจำลองเช็คอินเด็กๆก็น่าจะมาถ่ายรูปถ่ายเล่นได้นะฮะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปเล้าอีวากันนะฮะก็คือจะอยู่ชั้นบนชั้นสองหลังจากที่เราเช็คอินมาแล้วทุกคน Terminal สองคือจะว้าวกว่า Terminal หนึ่งมากๆเลยของช้อปปิ้งเยอะสุดๆจะเขียนว่า วี ไอ พี เรานะคะก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลย นี่จะเป็นเล้าของ China Airlines แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น Plaza Premium เราสำหรับคนที่ใช้บัตรเครดิตก็สามารถไปใช้ตรงนั้นได้นะคะแล้วสำหรับใครที่ไม่อยากใช้เล้าเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารโซนร้านอาหารค่อนข้างเยอะเลยสามารถมาใช้บริการมาทานอาหารตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลยเดี๋ยวจะพาไปดู อี วี เอ เล้าตรงนี้นะเล้าของ China Airlines คือแบบว่าโหแบบเป็นจีนสุดๆเลยอะเลิศมาก นี่นะคะ อี วี เอ Lounge ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะตัวนี้เนี่ยใครที่เป็น Gold Member ของ Star Alliance ก็สามารถใช้เราตรงนี้ได้นะก็จะมี เอ เอ็น เอ Asiana Air China Air Canada รวมถึงการบินไทยก็สามารถใช้ได้แต่ว่าการบินไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่ Terminal หนึ่ง นี่เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะเจอห้องน้ำห้องอาบน้ำก่อนเลยสามารถอาบน้ำได้ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยครับวันนี้คนเต็มคนเยอะเลยขนาดเป็นวันจันทร์นะเนี่ย จะพามาดูโซนทานข้าวกันครับว่ามีอะไรน่าทานบ้าง ตรงนี้น่าจะเป็นต้มปลาเหรอ อ๋อเป็นต้มซุปต้มจืดนะฮะ มีไข่หมูพะโล้ไต้หวัน ข้าวส่วนสปาเกตตี้แกงกะหรี่นะฮะเส้นหมูทอดแบบไต้หวัน อืมมีผัดผักให้ด้วยนะฮะผัดผักมีสามชนิดเลย น่าทานมากๆอ๋อเป็นซุปเห็ด ซุปเห็ด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อถ้าใครทานชอบเนี่ยฮะทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงนี้ได้ทางนี้ก็จะเป็นอ๋อซาลาเปา อันนี้อะไร sweet potato หรอ นี่มัน เลิศมากอลังการสุดๆ เดี๋ยวกำลังจะไปที่ gate แล้วนะคะวันนี้เราจะใช้ gate ซี สี่ นะฮะทุกคน อินชอนนะฮะ วันนี้เราใช้ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner นะทุกคนเวอร์มาก เราไม่ต้องต่อแถวนะครับเรามี priority ก็สามารถเข้ามาได้เลย คนเยอะมากๆเลยที่นั่งจะเป็นแบบนี้นะคะ สองสองสองจะมีหูฟังให้ด้วยนะทุกคน ตรงนี้ก็จะปรับขึ้นได้นะ เลิศมาก ช่องใส่เอกสารตรงนี้นะ แล้วก็จะมีคู่มือความปลอดภัยนั่นเอง จะมีช่องนะนี่ก็สามารถจะมีมีรูชาร์จแบตสามารถชาร์จแบตได้เลยทุกคน เบาะกว้างนั่งสบายมากทุกคนเดี๋ยวรอเครื่องกำลังจะออกมาแล้วทุกคน อาหารวันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าหมูนะทุกคน แล้วก็มีเสิร์ฟแหนมให้ด้วยผลไม้แล้วก็เป็น ผัดผักไต้หวันนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำขากลับนะฮะก็จะมีเหมือนเดิมนะของปายอตมี body cream เป็นสเปรย์ฉีดหน้านะฮะแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ แล้วก็ที่ล้างมือด้วยนะคะไปอ่ะกว้างขวางดีนะฮะแล้วก็กระจกเป็นแบบ full body เลย แล้วก็สำหรับ baby ทารกนะก็เปลี่ยนแพมเพิร์สตรงนี้ได้นะ หน้าจอเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยเครื่องนี้จะมี Wi-Fi ให้ด้วย สามารถสแกนนี่แล้วเข้า Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น touch screen ไม่ต้องใช้รีโมทนะฮะ ค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะฮะดูสิ
ดูหนังมีเยอะมากทุกคน ลองเล่นๆดูลงได้เลยนะ
ดีมาก ๆ เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโชว์ด้วยว่าแบบกี่นาทีถึงโซลนะฮะก็จะใช้เวลาอีก ห้าสิบห้า นาทีหลังจากนี้เป็นต้นไปนะ Local Time ที่โซลตอนนี้นะห้าโมงยี่สิบเจ็ด Local Time ที่ไต้หวันก็คือสี่โมงยี่สิบเจ็ดนะฮะ นี่ใกล้จะถึงโซลแล้วทุกคน ถือว่าเร็วมาก ๆ เลยนะฮะ flight time flight นี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ นาทีทุกคนใกล้มาก ๆ เดี๋ยวใกล้ถึงเกาหลีแล้วทุกคนเขาก็จะมีประกาศจากสาธารณสุขเกาหลีนะฮะ เครื่องก็กำลังจะ land แล้วทุกคน จบแล้วนะครับทุกคนกับการรีวิวเครื่องบินก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ติดตามกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็อย่าลืมแนะนำกันนะครับ บ๊ายบาย